คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
ครับสวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านและ FC ทุกคนสู่channel สายป่านส่งเฮียกันด้วยนะครับ กลับอยู่แก๊สเหมือนเดิมฮะแล้วก็เช่นเคยฮะวันนี้เราอยู่เกมโรม่านะเป็นโรม่า XO นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเที่ยงเนาะก็แอดมากับทุน505 คะแนนนะฮะ ก็ก่อนจะรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้แอดจะพาไล่ bet เนาะก็เดี๋ยววันนี้จะอยู่กันที่30 45 60 ประมาณ3 bet นี้เนาะ ก็สำหรับใครที่หลงเข้ามายังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะฮะอยู่กันไปยาวๆเลยเนาะมา แอดขอเปิดเป็น15 auto turbo ก่อนสัก10 รอบก่อนแล้วกันนะฮะ มาดู หาอะไรเต็มกันสักหน่อย ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าเนาะ อ่ะไปฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ มาหากำไรสักเท่าตัวแล้วกันอุ้ยโอ้โหซ้อนจ้ะสวยฮะ อุ้ยโลเกือบมาอีก ก็มาหากำไรกันสักเท่าตัวแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้แล้วก็ ถ้าดันต่อได้เดี๋ยวแอดจะ พยายามดันต่อว่าจะไปสุดแค่ไหนนะ ก็ถ้ามันไปได้นะฮะ ถ้ามันไปไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งเอามา ปั๊บ ไปฮะ ปิดโบแล้วขยับ30ไปจ้า ปั๊บปั๊บปั๊บเกือบเต็มเอามา มีอะไรต่อไหมโอเค ไม่มีให้ต่อด้วยไปต่อฮะ30ซ้ำไปจ้ะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โลว่าไงฮะ ช่องสอง โอ้แจกันสวยจ้า โลมาฮะช่องสองมาลูกวึบโอ้ย แหมเปลี่ยนเป็นนักรบไม่ได้แต่สิงโตเนี่ยนะก็สำหรับ คลิปนี้เราจะอยู่กับ step ไม่ฟันสองไม้นะฮะแล้วก็วนเนาะ <laughs> องุ่นมาลูกมาช่องสอง โอเคก็โอ้ยโมง อ่ะไปต่อฮะ อุ้ยแจกัน โอ้โหไม่มาด้วยสิปัญหาเรื่องของเรื่องคือไม่มาด้วยสิ มาสิอ่ะ เอาโล่มาก่อน1 2นั่นแหละสวยงามฮะ มา แจกันมาลูก1 3อุ้ยดาบแม่แบ่งมาช่องสองบ้างไม่ได้หรือ อ่ะฮือ ไปต่อฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะองุ่นสวยๆมาช่องแรกมาลูกมา ฟืบสวยงามมาก มีอะไรต่อไหมจ๊ะโล่จ๋า นี่ องุ่นก็ได้โล่ก็ได้นะดันออกมาเฉยเนาะนักรบ ปั๊บปั๊บ อ่ะ องุ่นมาลูกมาช่องแรกขอลายบนนะ สวยงามฮะเต็มเครื่องไปหนึ่งกระเบื้อง มีให้ต่อไหมจ๊ะ มีอ้าวโล่ต่อจ้ะสวยฮะ ของโง่ๆเลยสักหนึ่งไม้ฮะ free spin มา มาฮะ สวยงามจ้า free spin แรกฮะ ซื้อโอ้ยไปแล้ว5ฟรีฮะ10ฟรีมาไหมโล่10ฟรีมาไหมไม่มา โอเคมาดูกันนะว่า5ฟรีนี่จะได้ล่อเต็มข้อ สักดอกไหม ไปจ้า ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บสวยงามฮะ แหมโล่เสียดายนะโล่ไม่เต็ม โอเค ไปจ้าอีก4ฟรีนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ โล่ ไม่มาด้วยไปจ้า ปึ๊บปั๊บอุ้ยแหม ปราสาทอะไรอุ้ย วาย ทำไมไม่เลี้ยงให้มันถูกที่ฟ้าโอ้โห องุ่น ไม่ได้ใช้ด้วย อุ้ย เกินไปไหม อุ้ยวายมาดีว่ะนะ จบที่290นะฮะ ไปกันต่อฮะ30ซ้ำจ้า มาไหมจ๊ะมาไหมจ๊ะมาได้เต็มคร่อไปอีกหนึ่งกระเบื้อง เอา อุ้ยโล่สวยฮะ สิงโตมาเลยได้ไหม1 3ดาบเอา มา free spin อีกสักหนึ่งไม้ไปโง่ๆไปแจกัน1 2เอา แม่ เกือบ ไปต่อฮะ30เอาเรื่อง30เอาเรื่อง3จ้า ปั๊บปั๊บไม่มาขยับ4 5ฮะ ปึ๊บ ค่อยๆเลื้อยฮะค่อยๆเลื้อยไปฮะ มา ไปต่อฮะ ปึ๊บ สามฮะ โอ้โหดูดิ โอ้ย สุด เกือบจะจ่ายอยู่แล้วเชียวมงกุฎ อุ้ยไปต่อฮะ ซ้ำจ้ะ ไม่มา60ไปฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ดาบมาก็ได้นะฮะช่องแรก มาสวยฮะ จากการลูกช่อง3ที่สวยไป ฟึบ มาทุกช่องยกเว้นช่อง3 ไปต่อเลยอุ้ย สามฮะ ปึ๊บโอเคไม่มา ถอย30ฮะ อย่างที่แอดบอกนะคลิปนี้แอดจะพาอยู่3 bet นี้นะ30 4 5 60เนาะไม่ฟัน2ไม้ขยับวนนะ ไม่มีอะไรมากฮะอ่ะดาบมาช่อง2บึ๊บโอ้ย แม่ มันจะไม่ให้ free spin นะฮะ อ่ะมงก็ได้แจกันก็ดี แจกันสวยฮะ ดาบมาก่อนลูกมา1 2ลุ้นให้มา1 2นะเอา3โลมาเนาะสีสวยเต็มกระเบื้องไปสักหนึ่งทีอะไรอย่างเงี้ย ไม่มาเสย อ่ะ มาฮะ ฟึบโอเคองุ่นสวย โลมาไหมโล3ดาบ2มาเลย แม่ ตึงเสยตึงเสยว่ะ อ่ะ4 5ไปฮะ ปั๊บปั๊บ อุ้ยมงมา โอ้ยทำไม อันนี้มันไม่มาอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> ไปฮะอ่ะ อุ้ย4 5นี่มงเฉี่ยว2รอบแล้วนะ เฮ้ย อยากลงมาเลยฮะ อยากได้เหมือนกันนะ องุ่นมาสวย free spin มา อีกสักหนึ่งไม้มา อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ ไม่เข้าก็ไปกันต่อจ้า ปั๊บปั๊บซ้ำจ้า ปั๊บปั๊บปั๊บ โลมาฮะช่อง3มาลูกสวยๆ แน่ ดูเหมือนจะรู้ชะตากรรมเร็วนะ <laughs> ตึงๆอย่างนี้นะไปฮะ60ปั๊บปั๊บซ้ำจ้า ปั๊บปั๊บโอ้โหวนฮะ30ป่ะ เอาแล้วไง เอาแล้วไง4 5ไปฮะ บึ๊บ โอ้โห เนี่ยมงเอา4ช่องเอาฮะสวยๆมา มีต่อไหมโอเค แม่มันเฉียวไปเฉียวมาจากน้ำมงเลยเนาะ ไม่ยอมจ่ายเต็มสักทีเอาไปต่อฮะ ซ้ำไปดิ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ้าว องุ่นไปลูกไปช่อง2สวยๆแจกันสวยฮะ มีให้ต่อไหม มาขวางทางองุ่นทำไม เนาะ ปั๊บเต็มเครื่องไปหนึ่งกระเบื้อง โล อุ้ยเสียดายเมื่อกี้ดาบมันไม่เต็มเนาะ ถ้าเต็มมันจะได้หนักกว่านี้นะฮะ อ่ะมา โลไปลูกไปช่อง2มา บึ๊บสวยฮะ ดาบมา2 3มาเลย โลสวยฮะดาบมา2 3เต็มเครื่องไปลูก เต็มเครื่องไปลูก ไปต่อฮะ4 5โบนัสไม่เฉียวเลยว่ะ โบนัสไม่เฉียวเลยว่ะอ่ะ ดาบไปช่องแรก ซึบโอ้วายอยู่ผิดที่ไปนะ นายอยู่ผิดที่ไปนะวายนะอุ้ยโบนัสวิ่งผ่าน มาสิอย่าวิ่งผ่านอย่างเดียว อย่าวิ่งผ่านอย่างเดียว60ไปฮะ ซ้ำไปจ้ะ โอ้โห60ไม่มาเลยนะ เฮ้ย มาขอลอง15 auto สัก10ไม้แล้วกันนะฮะ กลับมาวนกันอีกสักรอบแล้วกัน รู้สึกว่ามัน ตึงๆยังไงไม่รู้เนาะ ตึงๆชอบคนอ่ะ <laughs> เหมือนจะรู้ชะตากรรม เฮ้ย มา โล ศิลปินมาดาบ ดาบ ดาบไม่มา อ่ะไปฮะ4ฟรี bet 15บ้างเนาะ มาดูว่าจะจ่ายไหมไปจ้า โอ้โหฟรีจริงๆ free spin ก็ฟรีจริงๆเกินไป นะงุ่นสวย ด่ามาลูก อ่ะไปต่อฮะ4ไม้ บึ๊บ ป้าบ เหมือนจะรู้ชะตากรรม <laughs> เอาแค่ ขอแค่เท่าเดียวของทุนเนาะ แล้วดู ปลาย4 5 3ไปจ้า โอเค ไม่น่ามาแล้วล่ะแอดว่า หายกีบ แอดว่าน่าจะหายกีบ ถ้าไม่เจอจึงๆสักดอกนึงนะ จึงๆสักดอกนึงก็สะดุ้งเหมือนกันนะ มาไปฮะ โอ้โห แทบไม่เอาอะไรเลยวะอ่ะเจอกันไป โอเค รู้เรื่องแบบนี้ รู้เรื่องอ่ะ โล ไปต่อฮะ เกมไม่จบอย่าเพิ่งนับ เราไม่นับฮะ ต่อให้ได้ยังไม่หมดวันก็คือยังไม่ได้ <laughs> ใช่ป่ะนะ ให้หมดวันก่อนค่อยนับว่าได้ไม่ได้อะนะ เอา เช้านี้อาจวันนี้อาจจะได้ตื่นเช้ามาอาจจะหายอีกเหมือนเดิมก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหม มันเป็นซะอย่างนั้นแหละครับมา มันเป็นซะอย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชม โอ้ แม่สิงโตแม่ดูลายตัวแพงไปฮะ ไปต่อจ้า โอเคอู้มันก็ยังฟันอยู่นะสองไม้ฟันสองไม้ฟันเนาะแต่ฟันค่อนข้างขาดทุนนะฮะ ฟันไม่ให้แบบ ไม่ให้กำไรอ่ะ ฟันยังไงไม่ให้กำไรอ่ะฟันแบบนี้เลยฮะ ฟันแบบนี้เลยเนี่ย นะอ่ะ30อ่ะ ป๊าบอ้าวยังอยู่ว่ะ มา ไปต่อฮะสุดท้าย ท้ายสุดไม่ท้ายสุดว่ะเอายังอยู่ มาเจอกันมาช่องสอง โอ้ย เกิดแต่ นี่เนาะ ไปฮะ สุดท้ายท้ายสุดจริงๆแล้วล่ะ โอ้โหท้ายสุดจริงๆว่ะอ่ะก็ <laughs> สำหรับเช้านี้นะฮะก็ อย่างที่เห็นเลยนะ ก็มา นิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ว่าก็จ่ายไม่สุดเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะฮะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ อ่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้แอปไปก่อนแล้วครับ See you Bye.